สวัสดีนะครับ โอ้บรรยากาศโคตรฟินเลยนะ นั่งกินโค้กอยู่คนเดียวเลย ตะวันจะตกดินแล้ว ก็ถือว่ามานี่ ฟรีนะ ถือว่าคุ้มอยู่นะ มาเที่ยวฟรีอะ ตั้งหากันกินอะไรอะโอ้สุดจัดฮะ เสียดายไม่มีเพื่อนมานะ คลื่นแรงมากนะ ฝนตกนะครับบรรยากาศที่จันทบุรีนะ โคตรเจ๋ว คลื่นแรงด้วยนะ ไหน ได้หมดละพี่เหยี่ยไหม ได้เหยียบน้ำทะเลนิดหนึ่ง โคตรเจ๋ว แต่ตึกถนอมเถอะ กูถือว่าทะเลสวยมากเลยนะ ตอนตะวันจะตกดินอย่างเงี้ยโคตรเจ๋วครับ บรรยากาศสุดยอด เสียงลมนี่พัดดังมาก 6:30นะครับรวมกันกินข้าวนะ ปกติมาทะเลก็มาแต่ตอนกลางวันนะฮะแบบเที่ยงเที่ยงอะไรเงี้ยเล่นน้ำ แต่ไม่เคยมาตอน กำลัง จะมืดอย่างเงี้ยครับ ก็สวยนะ